จากป้อมสัมผัสเลยมาถึงสัมผัสเลย
สวัสดีครับพบกับช่องพี่อ๋อลูกอีสานนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์ป้อมที่หลักกิโลลำดวนนะครับ มาลงเลขให้ FC ให้ชาวบ้านเนาะ
จะ
ดูที่ว่างวดนี้จะอาจารย์ป้อมจะได้เลขตัวไหนให้กับ
ยาย นะ ลืมหาไหนมึง
ชาวบ้านเนาะ
มาถึงเอาเลยอาจารย์เอาแบบมืดๆเลย
มีแหละมีแหละ
สาธุสาธุ
มี
มีเนาะ
มีจ้ะ
พร้อมมาพร้อมนะครับปากกากระดาษปากกาพร้อม
อยู่ในนี้ตลอด
มาเอามาตั้งสูงๆเลยนี่
เอาอะไร
เทียนเนี่ยเอามาตั้งข้างบนนี้เลยครับ
นั่งข้างบนเลยครับ
เออเอาใส่ไปทาง
นั่นแหละ
มา จะได้มองเห็น
จ้ะ
อาจารย์เอาลงก่อนค่อยเอาอันเล็ก
เราลุ้นเลขเด็ดกับอาจารย์ป้อมที่หลักกิโลลำดวนนะครับเด้อ
เออ
หลักกิโลลำดวน
กระดาษไอ้นะ
นี่อันเล็กๆนี่ติดให้หมดทุกอันเลย
ลอง ไม่ถ้าไม่พามาถึงกับร้องเลยนะครับ <laughs> ร้องเหมือนผู้หญิงเลย โอ้ต้องรีบพามาครับค่ำๆมืดๆก็ต้องพามาวันนี้
อยากมาใช่ไหมอยากมาแรงใช่ไหม
ไม่ พามาก็ไม่ได้อยากมาเอง
ไม่ได้เลย
เออ
ทำยังไงล่ะ
ต้องมีอะไรสักอย่างนะ
ต้องมีอะไรสักอย่างถึงทำให้อาจารย์ป้อมมาเนาะ
ตายายซื้อไปถึงให้มาแล้ว
ครับตายายซื้อ ใต้อันเล็กๆให้หมดเลยเด้อเนี่ยอันเล็กๆใส่ให้หมดเลยครับ
เอาเหรียญมาจากไหนนั่นน่ะ
ชักเห็นวางอยู่ตั้งแต่มาแล้วครับ
เหรอ
สาธุสาธุ
เพราะว่าถ้ามืดๆนะจะขลังนะลองดูครับงวดนี้เรา
ลองเนาะลองเนาะ
ลงกลางวันหลายครั้งละไม่เข้าเนาะ
ลองดู ใช่
ครับ
มาลองกลางคืน
เอานะ
อาจารย์ป้อมบอกว่าชอบกลางคืน
กันดูมั่ง
เอาลองดู
มันแม่นเลยเด้ออาจารย์เด้องวดนี้
อันนี้เลยน่ะ
พร้อมแล้วนะครับที่จะลงเลขให้กับชาวบ้าน
อ้าว
ลำดวน
แม่นแม่นเด้อ
เอามันแม่นเด้ออาจารย์เด้องวดนี้ส
เอาให้เด้ออาจารย์เอาให้เฮงๆเด้อปังๆวันนี้
สาธุสาธุ
าธุ
สาธุสาธุเด้อจบใจเสร็จสะได้จัน
อาจารย์แกบอกว่าแกชอบเอากลางคืนแกว่า
เอา
แกก็เลยพามากลางคืน
กลางคืนกลางคืนจัดให้
จัดให้อาจารย์ สาธุสาธุนะครับทุกคนเข้ามาแล้วก็พิมพ์สาธุสาธุกันทุกคนนะครับใครพิมพ์ก็ขอให้ถูกหวยเด้อในวันออกพรรษานี้
วันนี้มาแบบปิดประตูปากไม่ได้ อะไร
อาจารย์มาละ
โอ้หายแล้วบ่
ก็มีอย่างนี้
ไม่รู้หรอกลูก
ความชอบเนาะ
จำแล้วนะครับ
สาธุอาจารย์
คาถาของอาจารย์ป้อม
สักวันก็
ใครจำได้ก็จำเอาด้วยครับเด้อ
โอ้มีโทรศัพท์
ขังเนาะ จับกัน
โทรศัพท์ ตากี่กัดจีโมเองไรเพียจีคนโทรศัพท์เลย
เดี๋ยวโมเดี๋ยวอุ้ยจ้ะ
ธุครับอาจารย์
มีหนักอันนี้
เอามันแม่นเลยเด้
สาธุสาธุสาธุเด้อครับเด้อ
องวดนี้
กรรมระ
แม่นแม่นเด้อ
สาธุครับ
ใครดูอยู่ช่วงนี้นะวินาทีสำคัญกันนะครับเด้อ
อาจารย์แม่นแม่น
เรียงเรื่องกว่านี้ฮะ
ใกล้แล้ว
เขาเรียกวันออกพรรษาใช่ไหมเอกสวรรณ
ใช่ค่ะ 29
ออกพรรษา
อาจารย์
29 30ออกพรรษา
เอาเงินให้เขาออกพรรษาเยอะๆเด้ออาจารย์เด้องวดนี้
ทำบุญเยอะๆเนาะ
เอามาออกพรรษาเยอะๆเด้อดึงมาเยอะๆเด้อ
เอาเงินไปทำบุญกันเด้อครับงวดนี้
ดึงมาเยอะๆมาออกพรรษาด้วยกัน
มาออกพรรษา
ออกพรรษาวันที่
29
29นะครับ 29
29
29ออกพรรษา
ว่าไงครับ
อะไรอาจารย์ อ๋อจุดธูปก่อนถึงจะ
ขลังบ่
เอา
จุดธูปก่อนถึงจะขลังบ่
ใช่จ้ะตันป่ะอันนี้ยปรางดีมาเรา
งับไม่ดังดาวไงมือ
นี่เดี๋ยวแมลงเข้าตาแมลงไม่โทรหาเหรอ
อ่ะ ป ริแรงมือหนังใจใหญ่ก็
มาจุดธูปไปแล้วนะครับนะ
ตัวละจะหลง
เดี๋ยวมารอลุ้นอีกทีว่าเลข
เลี่ยนมือ
ที่ลงเอาจะได้เลขไหน
เออใช่ยังไงเออกันในโจยิงเนี่ยนะแต่ว่าโจมันกันเฮาได้
ก็ดูจะกราบ 4 ครั้งไหม 2 3
โกรวด
4นั่น
เอาออกแท้
เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับ
ออกแน่นอน
ถ้ากราบ4 ครั้งนี้ออกแน่นอนครับ
ออกแน่นอน
ปังปัง
งวดที่แล้วกราบ3 ครั้ง
เอาดูเด้อเดี๋ยวจะเข้าแรงๆเอาสุดๆเลยล่ะ
ปังปัง
นะครับมาแล้วนะครับเด้อ
งวดนี้ ก็ข้างหลังก็ระวังนิดหนึ่งเนาะ
อย่าให้เป็นอย่างเมื่อวานนะครับเด้อหัวโนเลย
บอก จากมา
ขัดไป
รอลุ้นเลขกับอาจารย์ป้อมนะครับเด้อ
เฮ้ยเต้
วินาทีสำคัญที่หลักกิโลลำดวนนะครับ
กันได้ยินตายายนะหิมี
จะได้เลขตัวไหน
เรียบร้อย
รอลุ้นกันอีกครั้งสักครู่
ตาแกเรียบร้อยแกไม่ให้แกไม่ทำแรงใช่ไหม
แกเรียบร้อย ยายนี่แกเรียบร้อยนะ
อยากให้ทำเลย
ยายนี่เขาเป็นคนเรียบร้อย
มาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว ลงแล้วครับลงแล้ว ยายนีมาลงแล้ว
เดี๋ยวหยุดดูละโลละออไป ใช่ไหม ลองกินออกของเองลอง อยู่ตาอีกนะ มาตอนนี้ก็ทันเด้อมา ใครอยากมานะมาตอนนี้ตอน
โมลอเด้อยายโมลอ
เข้าแล้ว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 
วางรถเธอขับโม
หมกจาน
มาได้ครับพี่น้องจะ ชาวบ้านชาวช่อง
พี่น้องกำลังลังมากครับ
ใครที่อยากได้เงินไปทำบุญด้วยครับออกพรรษางวดนี้
เด้อใจซานี่
เอาเงินทำบุญนะครับเด้อยาย
ตรงตรงนะปังปัง
รอมาพรุ่งนี้ก็คนก็อาจจะมาดูเยอะอยู่
เต
ไป
รียมเอาเงินออกพรรษางวดนี้เด้อ
จ้าเดี๋ยวให้เยอะๆเลย
เอาไปทำบุญเอาไปทำบุญ อาจารย์ป้อมบอกว่าจะเอาเงินให้ทำบุญทุกคน
ป้อมบอกว่า อาจจะเอาเงินมาให้ทำบุญทำ
นั่งไปคิดนั่ง
ครับ
บุญออกพรรษากันเอาเงินมาเยอะๆ
ครับ
นี่ เดี๋ยวแมงมันเข้าตาลูก แมงเข้าตา
สาธุสาธุ ขอให้รวยๆทุกคนเด้อ
ลูกมันก็เรื่องชื่อดอมตรูน
มาแล้ว
มาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้ว มา ครับ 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 ไหนเนาะ โอ้ ยายมาแล้วบ่ ยายมาแล้วบ่ยายมาแล้ว
กัดตัน
คุณยายมาแล้วคุณยายมาแล้ว
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
อืม มาแล้วมาแล้ว
ไม่มา คุยกันอยู่นะ
เป็นยังไง
คุยกับยายอยู่นะคุยกับยายอยู่
คุยกับยายอยู่กำลังคุยกับยาย
เป็นอะไรยาย
เป็นยังไงเนาะเพิ่นจะไม่ให้เหรอ จะเอาเงินไปทำ
บุญนี่นะ
บุญออก
ออกพรรษานี่
ยายไม่ช่วยลูกช่วยหลานแล้วใครจะช่วยเนาะ
พรรษานี่นะ ฮะ
เอาเงินไปทำบุญช่วยออกพรรษานี่
ไป ไป เอ้าไล่รอกลับแล้วบ่
ออกพรรษาเนี่ย
ยายไล่รอกลับนี่
เด้ง
ขอสามตัวทำบุญออกพรรษานี่นะ
ไม่มา ไม่ลง เอ้า
ไปเจ้า
ไม่ลงครับยายไม่เข้า
ยายมันโมง
มันโมเลยไม่มาเนาะ
ยายไม่เข้าบ่ ยายไม่เข้าบ่
ยายไม่มา
ไม่เข้า
อ๋อ
โอ้ยไม่เข้าครับ
แกไม่มาแกบอกเลขไหมแกบอกเลขไหม แกให้เลขอยู่
บอกอยู่
แกให้เลขอยู่แกให้
อ๋อ แต่แกไม่ลง
แต่แกไม่ลงอ๋อ
อ๋อ
ก็ได้โจลยายจัง
มาบอกเลขแต่ไม่ลงนะครับ
แกไม่สวมร่าง
อืม
เอาใหม่สินะอาจารย์ ลองขอใหม่ด้วยยังไงทีเดียวบ่
งูงู อัลบั้ม
เอาครับ
กราบแล้วโอ้เพิ่นมาให้อยู่แต่ว่าเพิ่นไม่ลง เพิ่นไม่ลงล่างเพิ่นให้เลขอยู่
ของ
อืม
ให้อยู่ตรงไหนในหลักกิโลนี่บ่
ให้อยู่ตรงไหนบ่ ตรงไหนอาจารย์
ถ่ายได้เว้ยถ่ายเป็นนี่ว่า
ให้ต้น ไป
ถ่ายเป็นนี่ว่า
จะเขียนให้เลย
ถ้าแต่ยังถ่ายเนี่ย
ไม่เอา
อ๋อ
ตามนี้แหละ
ฮะนี่เหรอ
19
19226ไหน
19
9
ไปเชียงด้วย
เสียง
อะไร 9
นี่โอ้
2997
ครับอาจารย์
โอ้ยายไปไหนไม่ลงเนาะ
ยายไม่ลงเลยวันนี้เอา
อยู่นิ่ง
เอาเขียน
เขียนให้ไปเลย390
0
390อ๋อ
อ๋อ
กลับกันอย่างนี้เหรอ
390
กลับกันเลย 90
5 8
58
7 9อ๋อ79
ไหนตัวไหน เปิดให้หลักกิโล
97 ให้อยู่ในหลักกิโล
390แล้วก็อะไรเมื่อกี้
โอ้ไม่ลงไม่ลง
58 79
อืม
อ๋อครับ
ดูเอา
FC ช่วยกันพิมพ์หน่อย390
3
58 79 390 58 79โอ้ให้จับใกล้กัน
9 7 9 9 7ออกในหลักกิโลนะครับเด้อ
จับคู่เอา
390บ่
กับ390กับ97
ป้าเขียนซ้ำเป็นตัวใหญ่ๆหนะครับเขียนซ้ำให้มันเห็นชัดๆหน่อยครับย้ำให้มันเห็นชัดๆสักหน่อยปากกาตัวเล็กเนาะ390
จ้าสวัสดี
เอ๊ะมันถึงนั่นเลย
โอ้90
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้แมงแมง
มันหนังโจรเนาะ
เอ้าเดี๋ยวเราบอกให้ FC ได้ฟังอีกครั้งนะครับ อาจจะปากกาอาจจะไม่ชัด 390 58 แล้วก็ 79 ทุกตัวอยู่ในหลักกิโลลำดวน ทุกตัวมีทุกตัวนะครับในหลักกิโล
สวยงาม
สวยงามไหม
สวยสวย
สวยไหมชอบตัวไหน
390
เออ58ชอบ 79 เอา
79
เอานะครับ
ครับ ครับ
390 039
390อ๋อมันกลับกันอย่างนั้น
อ่ะนะครับ
390 58 79
390 58 79
อ่ะถ่าย
เจ้าสวย
เอางวดนี้ก็ขอให้ชาวบ้านนะครับ มีเงินไปทำบุญกันในวันออกพรรษาด้วยครับเด้อ
มีเฮ
มีเฮงวดนี้ออกพรรษา
เลขทูบเลขทูบ
มาแล้ว29แล้ว
ฮะ
ดูแล้วเห็นแล้ว29
29
29อะไร
295
ไหนเราดูเห็นชัดไหม
297
297 เอ้า97ตรงเลยเป๊ะเลย
เป๊ะเลยเนี่ย
เอา
90
มีเฮนะครับ
มีเฮนะครับ
ตรงแล้ว
ไม่เลขมันตรงกัน
ตรงกับ97ที่อาจารย์ป้อมเขียนสักครู่เลย
อะไรอะไรนะ
นั่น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 
297
297นั่นนั่นตรงเลยครับ297มีตรงนี้เลย297 297ตรงหลักกิโลเลยครับนี่
297
ทูบเลขทูบ297นะครับโอ้ตรงเป๊ะเลยครับ
ตาเท
297ครับอาจารย์
390 58 79 297นะเลขธูป
เลขธูป ตรงกัน
งานตรงกันตรงกันเลขธูปตรงเป๊ะเลย
เลขธูปกับ
เลขธูปตรงกัน
หลักกิโลครับ
ครับ
279ครับ
กันเนาะ
ดูครับ
279
ถูกกับหลักกิโล
เอาไปปักไปปักครับไปปัก
อ๋อคุณให้ปักคนละ2 ดอก
มันไหม้ไง มันไหม้
สาธุ
สวยมากเลยเนี่ยอย่างนาก็มัว297เอาพอปรู
ครับ
ยมนี่ก็แต่เจียนติเด้อแต่ปรับยังไม่เตี้ย
อ๋อเมียนการเจือนติดบ่
น้อยบำเจียนเราได้เนี่ย
ฟังรู้เรื่องไหมครับ
ครับอาจารย์
ว่าไปเข้าฝัน
ที่คุณป้าบอกขึ้นพูดภาษา เขมรเนาะ
เจรังเจรัง
เจรัง
บอกให้ไปเข้าฝันเจ๊รังเด้อครับเด้อ เจ๊รัง ไปเข้าฝันเจ๊รังคนเดียวเด้อครับเด้อ
ไปเข้าฝันเจรังเด้ออย่างนี้เด้อ
ไปเข้าฝันเจ๊รังเด้อทุกคน
ทุกคนนะครับสาธุสาธุ เอายูทูบเอาบ่เอามาด้วยกันก็ทำด้วยกันนะสาธุไปเข้าฝันผมเด้อครับเด้อยายนีเอ้ยสามตัวตรงๆนะครับ สาธุ เลขนะครับที่อาจารย์ป้อมให้มาคือ390 58 79แล้วก็เลขทูบ279นะครับเด้อ
สาธุเด้อยายในผมตัวแทน FC ตัวแทน FC
ช่วยกันปักเผื่อ FC จะได้
นะครับคืนนี้ก็ขอให้ทุกคน ถูกหวยกันทุกคนเด้อขอให้ตายายไปเข้าฝันเด้อ
ฝันได้อะไรก็มาเล่ากันฟังหนึ่งครับเนาะ
อะไรก็พิมพ์คอมเมนต์มานะครับ พี่น้องเด้อสาธุสาธุ ปักตรงนี้นะครับ
เอาเดี๋ยวทูบแตกครับ
ทูบแตก
เอามีโอกาสทูบแตกนะครับทูบแตก
ตรงกลาง
ทูบแตกโอ้ยผ่ากลางเลยครับนั่น
297
ผ่ากลางเลยเอาแล้วมีเฮมีเฮ
พอแตกไปเลขเจ็ดสอง
ไปส่องทูบหน่อยครับมันแตกจริงไหม
ไม่ต้องตามเลยนะ
แตก นู่นครับโอ้ยดิ แตกยาวลงมาเลย
สวยเนาะ
โอ้ดูแตกลงมาเนี่ยครับ โอ้สุดยอดเลยเนาะก็297นะครับนะเลขทูบแตกผ่ากลางเลยครับ มีเฮ
นี่ออกตามนี่เลย
อุ้ยรอเลยฮะ
9
ประมาณ4 ทุ่ม
9 3 3 9 3 0
นี่โกนเราต้องปีร้อยโกนรำ
โอ้เลขทูบนี่ครับปัจจัยสำคัญ แรงบันดาลใจ <laughs> ทูบมันแตกเนี่ยเนาะ
ธูปมันแตก
เออ
แตกแล้วขึ้นสีแดง
ลูกชายทั้งสอง
297โอ้โหแตก
รับงาน
แล้ว7ตัวสุดท้ายออกตัวสีแดงอยู่เนาะแดงโล่เลยครับ
แดงโล่แดงโล่
แดงออกมาเลยตัวเลข7ตัวสุดท้ายแดงมากเลย
สงสัยแตกสามตัวแน่นอน
เอา มีบ้านขายบ้านนี่นะครับเด้อ
มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถมีผัวขายผัว
โอ้ยมีแต่เห็นเลย
เออเอาเดี๋ยวบ้านไปขายขายผัว ขายผัวดีกว่ากัน
เอ้ยมีผัวขายผัวมีเมียขายเมีย
โอ้ธูปเลขนี้สวยมากครับสวยมาก
สวยเลขสวยด้วย
จัดไปจัดไป
ไหนอาจารย์ป้อม มีอะไร
พอแต่ยายมโจรเลย
ตุสาวเจริญเลย
เนี่ย
อะไรฮือฮาอะไรอยู่เนาะฮะ
ธูปแตกครึ่ง
ธูปแตก
ธูปแตกหักข้างหนึ่ง
แตกหักข้างหนึ่งเลยแต่เลขยังเหลือ
ไหนไหน
มันเสียน่ะ
ไหนแตกแบบไหนจาน
แตกกลางเลย
โอ้ยพาทิ้งเลย
ได้มาอยู่โทรศัพท์
พาออกไปเลยครึ่งหนึ่ง
นี่แหละแตกสามตัวตรง
นี่แต่อย่าควรกัน
โอ้ยผ่ายาวเลยเนาะ
เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่ง
เนาะ มันทำไมไม่
โอ้ยังเหลือ
คลิปไม่เป็นคลิปเลยเดี๋ยวก่อน
297อยู่เนาะ
ยังเหลือ 297 ยังเหลือ
ยังเหลือ 297 เหมือนเดิม
โทรศัพท์ค้างเลย
โอ้ผ่าเลยครับนุ่น แตกโป้ออกมาเลย
โอ้ยแตกอย่างสวยงามอารามตา
เนี่ย
เด็ก
แตกจริงด้วย
ที่จุด
ไม่เคยเห็นนะ
แตกกลางเลยครับ
ใช่ไม่เคยเห็นน่ะ
ธูปแตกแบบนี้ไม่เคยเห็นนะ
ผ่ากลาง
เลย
297
เหลืออะไรนั่น
ธ
โอ้ยังเหลือตัวเลขอยู่
ูปแตกครับ
กินหนูกินชอบนะ
ธูปแตก
แตกหัก
โอ้มีลุ้นนะครับเลขธูปแตกแบบนี้
ครับธูปแตกพี่น้อง
ทุกที่นะถ้าธูป
ธูปแตกเลย
มีลุ้นนะจ๊ะมีลุ้น
ถ้าธูปแตกทีไรออกทุกทีนะ
แตกแบบนี้นะ ออกทุกทีออกทุกที
ครับ
จริงไหมโต
จริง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 
จริงจริงจริง งวดที่แล้วผมก็ได้
จริง
44เพราะธูปแตกนี่แหละ
แตกธูปแตกทีไรออกทุกทีนี่
ผมได้44เพราะธูปแตกนี่แหละ
ไป
เอาดอกไม้ขึ้นไปให้ ยายเอาขึ้นดอกไม้ขึ้นไปให้ยายครับ
ใบตูเด้อใหญ่เด้อใบตูบ้านเธอบอลบ้านซีก็บ้านจรู
ลูกหลานจะได้มีเงิน
ช่วงออกพรรษาพอดีเนาะ
ใจจ้า
แน่นะเนี่ยเลขเนี่ยห้ามพลาดกันเลยเด้อผมมันเสียดายถ้าไม่มีใครซื้อนี่ ซื้อติดไว้จักพันคูณพันก็ได้ครับ ครับ
น้อยไป5,000 คูณ 10,000
เอาตอนนี้ชาวบ้านนะ บรรดาชาวบ้านนะฮะกำลังจะขอถ่ายรูปกับอาจารย์ป้อมนะ เอาจำหน้าไว้ด้วยครับเด้อคนไหนถูกหวยนี่เด้อ4-5 คนนี่แหละครับจะถูกหวยนี่
ใครจะถูกรางวัลที่หนึ่งครับ
เนี่ยแหละเนาะอยู่ที่รางวัลที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ วันนี้เจ็ดรางวัลที่สองนะจ๊ะ
ธูปแตกกลางนะครับ
โน่นิ่งๆแต่แม่พยาย
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ตบเบะมัด
โอเคครับ
โอเคจ้า
จำหน้าไว้นะครับ1 2 3 4 คนนี่นะครับ คนใดคนหนึ่งแหละ <laughs> จะต้องถูกรางวัลที่หนึ่งแน่นอน
หนึ่งเลยเนาะ
อย่าทิ้งนะครับเด้อ297อาสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
เฮงๆมันๆเลยขอบคุณครับสำหรับไลฟ์นี้
เงินไปทำบุญออกพรรษาได้แล้ว
นะครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับเด้
สาวยืมให้น้องเจ้ามี
อมันหมานเฮงๆรวยๆกันนะครับเด้อ เอาไหนใครอยากถูกหวยเฮ้เฮ้ เอางวดนี้แน่นอนมาแน่นอนงวดนี้ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดี
ที่สองแต้มเดียวนะ
นั่นรางวัลที่สองด้วย